สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องยามมื้อเช้า ว่ามันดักหนูไว้ คำคำออกมาล่องเบิงได้ตัวหนึ่งตัวหนึ่งเขาดาบพี่น้อง มันมีหนู เง่าครับ อยู่ห่วย ใส่ติ่มไว้ล่องเบิงมือแล้วหอดย่ำเช้าที่มาพาพี่น้องมันยามเขาเดี๋ยวมันถือหนูพี่น้อง ถือบ่ถือยังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ หมุนป้าหมุนเมี่ยงไปสิล่ะครับ ว่านถือหนูแดงตัวหนึ่ง มันก็พลาดไปสิล่ะพี่น้อง จนบ่วงจังครับ มาลุ้นกันครับ ตัวนี้แนวถือบ่ โอ้ยป้องน้ำพี่น้อง พวกข้าวข้าวตัวบ่พี่น้องวะ ลุ้นกันครับ จะได้ตื่นเต้นบ่พี่น้อง ไม่อยากดักไว้หรอกครับ ดักไว้ก็มีแต่คนมาเอาไปกิน ตามจริงเสาตามจริง ผมมาใส่อุ้ยเอาแล้วพี่น้อง <laughs> เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าจะบ่ถือครับ นี่เรียบร้อยหนึ่งตัว วัก อ่า อ่า อ่าอ่า เอาเอาปลดล็อกเขาเดี๋ยวครับ เลาะเบิ่งฟังกันอีกพี่น้อง มันจะคือบ่ครับ บรรยากาศยังมาสอบพี่น้องเอ้ยครับ หญ้ากับเขียวพุ่มฝนตกมากครับ หัวขวดไปเขากับ บ่ได้อยู่ได้กินครับ ไปเบิ่งอีกฟังปุ่นพี่น้อง คือบ่ครับ แต่ได้ยิงตัวบ่ หลังจากเขาได้มาตัวหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะ ไปลุ้นกันครับ นี่แหละหาอยู่หากินนี่สามันเฮาพี่น้อง ได้ก็ได้กินบ่ได้ก็บ่ได้กินคือเก่าครับแต่ว่ากินหน่อยลง อู้ยเลี้ยวไปว่ามันทางมิมพี่น้องดำปื้อๆอยู่ ไปไปลุ้นกันครับ หลังจากได้มาตัวหนึ่งเราพยายามต่อไปพี่น้อง หวังทั้งหนูหน่อยทั้งหนูใหญ่ล่ะครับ ถือหนูหน่อยเอาถือหนูใหญ่เอา พี่น้องเอ้ยห่างไว้ว่านครับ ไม่ขอไปเซ็ต หมุนโอ้ยปล่อยพี่น้อง ห่างไว้พุ่นครับ ลงมานี่มาของยงามไม่ มือดีไปจ่อยพี่น้อง หนูแดง เห็นห้อยเพิ่นลงมากิน ปลาขวัญครับ ห้อยไปกินปลาขวัญห้อยจานว่ามันกินปลาขวัญประจำพันวะเลยมาใส่ถิ่นไว้ร่องเบิ้งครับ บังเอิญมันไข่ไงครับ เขาไปตัวหนึ่ง เขามาเลยตัวหนึ่งอยู่ครับ ปันกันผู้ละตัวเลยบุ ระหว่างผู้ใส่กับผู้หาครับ เอา ลุ้นกันไปพี่น้อง สิมีขวขาของขาตัวบ่ครับ ห้อยเพิ่นลงมากินปลาขวัญพี่น้องเปลี่ยนครับ จะเป็นห้อยปลาบืนให้มันห้อย เอียงเบือนรวด พี่น้อง ผลห้อยเพิ่นกินหอดนกครับ เพิ่นนี่ว่าจะจับได้หยังกินหมดล่ะครับ นี่ถือบ่ หมุนป้าหมุนแม่งสิล่ะครับ เจ้าหางไว้ใส่แน่ดอก พองเริ่มมองหางหมดแล้วครับ ลุ้นกันไปเรื่อยพี่น้อง ลุ้นกันไปเรื่อยครับ เป็นจะคุยฟุยคุยฟุยอยู่บ่ แต่ป่ายขี้ดีแกแด้ โอ้ยพลาดในซื้อพี่น้อง นี่ นี่ถือรถ โอ้ย ไปใส่หมดเนาะ มันมีหนูตัวเดียวเท่านั้นพี่น้องเอ้ย คือบ่คุยฟุยคุยฟุยเนี่ยพี่น้อง มึงเนี่ย แต่พลาดในซื้อครับ พลาดบ่ถือ มันมีตัวเดียวคือเพิ่นว่าอันติ ว้าห้อยหมุนอุปุยอยู่ไหม นี่เมื่อแต่พลาดในซื้อครับ มันหนูน้อย หนูนี่ไปไหนหมด ไปหมุนป้าหมุนเมี่ยงไปครับ มือตกน้ำซะคนก็เลย ว้า ลุ้นกันไปเลยครับ ครับพี่น้องหลังจากเข้ายามเรียบร้อย หมดตัวหลังตัวหลังแล้วก็ได้ตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวเดียวครับ บอกใหญ่เลย ถือว่าหมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่านะหมันแต้มเดียวครับ แต้มเดียวพออยู่พอกินเอาพี่น้อง มือรถตัวหนูครับ บ่วงที่เหลือปีนี้พี่น้องเหลืออยู่บางสิบมีสิบหลังหรอครับ ถึงน้อยก็จะไปใส่ถิ่มไว้จังว่ามาสามสี่โมงก็จะไปใส่ ถิ่มไว้ก็จังเถอะจะไปยามเห็นไหมพี่น้องเนาะ ครับ เอาแต่ละมื้อนี้ก็มาแล้วครับมาแล้วก็ จะไปอยู่เฮ็ดกินครับ เขาก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องนะ เอาลาพี่น้องครับ มื้อพอกันไหมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ